จันทบุรี ก็ลัดไปเรื่อย ก็เองมันไม่มีจุดหมายอะไรมากมายนัก ก็แค่จอมยุทธละเล่เที่ยวนำความสุขไปฝากไปต้อนพี่น้องแฟนเพลง จริงๆอยากจะให้มีความสุขทั่วหน้าไม่อยากจะให้เกิดปัญหา ถ้าเกิดปัญหานำพาซึ่งความลำบากเราทำทำไม ทำไมไม่หาความสุขใส่ตัวเอง แม่นว่าพี่น้องเฮา และจากนี้ไปข้าจะพูดถึงเรื่องราว ศิลปินระดับตำนานบทเพลงระดับตำนานที่ในประเทศไทยของเรามีมากมายระดับครูบาอาจารย์ระดับตำนานเรารู้ดีว่า อยู่ภาคกลางคือพี่แอดก็ระดับตำนานแล้วคนอื่นก็มากมายที่ข้าเองไม่ได้เอ่ย และตำนานคนอีสานก็มากมายที่ข้าไม่ได้เอ่ยแต่จะหยิบยกขึ้นมาหนึ่งเรื่องราวของ ครูบาอาจารย์ท่านนี้ไม่พูดไม่ได้ ระดับตำนานคนอีสานท่านนี้มีชื่อว่าดาวบ้านดอนสตาร์โฮมดอน